ที่ผมและกองคาราวานนั้น ให้ความสนใจมากก็คือเรื่องของการทำผังเมืองใหม่ แล้วก็การปฏิรูปเมืองของเมืองฉางชุนครับ เอากรุงเทพกับฉางชุนมาเปรียบเทียบกันแล้วนั้นเราจะเห็นได้ว่านะครับว่าเมืองฉางชุนนั้นใหญ่กว่ากรุงเทพประมาณ 2-3 เท่า แต่ในขณะเดียวกันประชากรของกรุงเทพนั้นมีมากกว่าฉางชุนนั้นประมาณ1เท่าตัวครับ รัฐบาลฉางชุนนั้นได้มีการวางแผนได้สร้างโซนใหม่ครับซึ่งอยู่ตอนใต้ของเมืองฉางชุน มีพื้นที่อยู่ประมาณสัก 30-40 ตารางกิโลเมตร โดยใช้หลักการคือว่า 1. สัดส่วนของถนนนั้นต้องมีมากกว่า 25% อันที่2นั้นก็คือพื้นที่สีเขียวครับ วันนี้พื้นที่สีเขียวอยู่ในเมืองใหม่นี้มีมาก แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือระบบสาธารณูปโภคครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือความเป็นระบบครับ ความเป็นระบบในเรื่องสิ่งแวดล้อมความเป็นระเบียบในเรื่องผังเมืองแล้วก็ความมีประสิทธิภาพในเรื่องของสาธารณูปโภคถ้าเกิดเรามาดูกันแล้วเราคงจะเห็นนะครับว่าคนนั้นมาอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีนั้นต้นทุนย่อมต่างไปครับ ต้นทุนนั้นไม่ว่าจะเป็นเวลาในการเดินทางค่าน้ำมัน ในการใช้รถยนต์นั้นย่อมลดลงครับ นั่นก็ถือว่าเป็นต้นทุนของ สังคม วันนี้สังคมจีนนั้น ติด เรื่องรถติด มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเติบโตในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมาเศรษฐกิจจีนบูมมากบูมหลายเท่า ขยายตัวหลายเท่าเหลือเกินแล้วนั่นก็เป็นเหตุที่ทำให้ทุกเมืองในประเทศจีนนั้นรถติด แต่ด้วยวิสัยทัศน์ในการที่จะแก้ปัญหาในระยะยาวก็คือมีการขยาย เขตใหม่ เมืองใหม่อย่างที่กำลังเกิดขึ้น เมืองฉางชุนนี้ถือว่าเป็นเมืองซึ่ง เป็นเมืองตัวอย่างนะครับเพราะว่าใกล้ๆเมืองฉางชุนนั้นก็มีสวนสาธารณะ ขนาดใหญ่มีพื้นที่เกือบ100 ตารางกิโลเมตรเลยทีเดียวแล้วก็ด้วยการที่มีการวางแผนใหม่ทำให้เมืองนี้นั้นมีพื้นที่สีเขียวมากที่สุดเมืองหนึ่งของประเทศจีนเลยทีเดียวนั่นทำให้วิถีชีวิตคุณภาพชีวิต แล้วก็การดำเนินชีวิตของมนุษย์ในโครงสร้างแบบอย่างนี้ครับถือว่าเหมาะสม มีคุณภาพชีวิตที่ดี ประเทศหรือเมืองที่จะประสบความสำเร็จได้นั้น 1 รถต้องไม่ติด อันที่2ระบบสาธารณูปโภคต้องดี อันที่3นั้นสิ่งแวดล้อมนั้นต้องเป็นมิตรครับ นั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมืองฉางชุน นั่นก็คือสิ่งที่ประเทศไทยของเรานั้นควรจะมาศึกษาว่าเรามีความจริงจังที่อยากจะทำหรือไม่ วันนี้ไม่มีอะไรสายนะครับ ที่เราจะเริ่มต้นได้ แล้วต้องคิดเสมอนะครับว่าพรุ่งนี้จะทำยังไงให้เมืองหลวงของเรานั้นดีกว่ามันนี้ครับ